ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีCayenne เครื่อง 3,000 V6 ดีเซล ก็มาถอดชุด DPF ออก เดี๋ยวฝรั่งต้องมา remap ด้วย ก็คันนี้มาถ่ายเรื่องท่อก่อน ตัวเนี้ย น่าจะประมาณว่าเร่งไม่ดีแล้วล่ะ แล้วคอหน้าก็เล็กนิดเดียวเนี่ย ประมาณ2นิ้ว1ข้างหลังเนี่ยประมาณเกือบ3นิ้ว อันนี้จะเป็นแคทกับ DPF
Okay.
ก็มาแปลงทำเข้าไปใหม่ เราใส่ไปเรียบร้อยแล้วข้างบน ข้างบนก็เดินคอใหม่ไปแล้ว แล้วก็ ท่อนกลางก็จะใส่ท่อใบพัดตัวหนึ่ง ท่อนกลางใส่ท่อใบพัด แล้วก็ใช้แป๊บเดิม แล้วก็เปลี่ยนชุดพักท้าย เอาอัตราเร่งเปลี่ยนปลายสวยงามด้วย ก็เป็นปลายออกสองข้างซ้ายขวาปลาย4รู ก็ชุดนี้อยู่ที่ 44,000 ก็เดี๋ยวเอาฝรั่งมา remap คันนี้ก็เสียงคำรามนิดหน่อยไม่ดังมาก ขับสนุกแน่นอน พวกรถนำเข้าหรูๆมาทำได้เลยนะครับผมเกือบทุกรุ่นรองรับได้หมดเลย ขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาดูงานกัน แก้คอหน้าใหม่ เอาแคทเอา DPF ออกทำคอหน้าใหม่ แล้วก็ใส่ข้ออ่อนตัวหนึ่งเดินใหม่2นิ้วครึ่ง ท่อใบพัดไว้ล่าง เราทำชุดหลังปลายใหม่ วายออกสองข้าง เร่งฟังเสียงหน่อย มีเสียงนิดหน่อย โอเค คำรามขับสนุกสนุกไม่ดังมาก คนนั่งไม่บ่นแน่นอน โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม